น้องครับเฮียอยู่ไหมครับ
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีค่ะเฮียยังไม่เข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีครับ ยังเหรอ
ค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อพอดีว่าพี่จะเอาพระปิดตาเนื้อทองคำมาขายเฮีย
เท่าไหร่คะเนี่ย
สองแสนครับ
อืมเดี๋ยวหนูทำงานให้ค่ะพี่วุฒิ เดี๋ยวหนูทำงานให้
จริงๆผมก็นัดเฮียเขาไว้อะเพราะเดี๋ยวเขาก็น่าจะมานะเมื่อกี้โทรหากันอยู่
น่าจะอีกนานค่ะกว่าเฮียจะเข้ามาใช่
จริงเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวพี่วุฒิฝากหนูไว้เดี๋ยวหนูทำงานให้แล้วพี่รอรับเงินอย่างเดียว
อ่ะชัวร์นะ
ชัวร์ค่ะ
สองแสนนะ
ได้ค่ะ
ไม่ลดแล้วนะราคานี้
โอเค เดี๋ยวหนูหิ้วให้
ได้ครับ ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะเฮีย
โหลว่าไง
อ่าเฮียอยู่ไหนแล้วคะ
เนี่ยอยู่ที่จอดรถแล้วเนี่ย
ฮะถึงแล้วเหรอ
ใช่ใช่กำลังจะเข้าไป
อ่า อ๋อไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวหนูไปหาที่จอดรถ
มีอะไรเหรอ
นาทีเด็ดค่ะเฮีย
อ๋อได้ได้งั้นรอแต่แถวนี้แล้วกันนะ
โอเคครับค่ะค่ะ เฮีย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 มานี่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 
ทำไมรับรับแล้วเหรอ
นี่ค่ะปิดตาเนื้อทองคำสามแสน
นี่เหรอทีเด็ดที่บอก เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูก่อน พระปิดตาเนื้อทองคำ สร้างสิบเก้าองค์ สวยจริงๆนะเนี่ยองค์เนี้ย สามแสนได้เหรอ
ค่ะเฮียไม่ได้บวกอะไรเยอะเลยบวกกำไรนิดเดียว
บวกกำไรนิดเดียวเหรอ
ค่ะสามแสน
สองแสน ก็ไม่ได้ใช่ไหม
โอ้โหไม่ได้ค่ะเฮียไม่ได้
เนี่ยพกเงินสดมาพอดี สามแสน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเฮีย
งั้นเดี๋ยวเข้าตู้บิ๊กซีต่อดีกว่า
เฮ้ยเฮียเฮียวันนี้ไม่ต้องเข้าหรอกค่ะเหมือนมีบอกว่าคนจะมาที่หน้าร้านอ่ะเดี๋ยวหน้าตู้หนูเฝ้าเองเฮียไปหน้าร้านเลยค่ะ
ไปหน่อยไม่ได้เหรอ
โอ้ยไม่ใช่มีอะไรเนี่ยวันเนี้ย
เออ
กลับก่อนก็ได้ไปเฝ้าหน้าร้านอ่ะเดี๋ยวมีคนเข้ามา
แล้วจะมีคนเอาผ้ามาขายหน้าร้าน
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคโอเคงั้นเจอกันร้านแล้วกัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
นานจังวะอ๋อรอนานแล้วเนี่ย
นี่ค่ะพี่วุฒิมาแล้ว
อ๋อโอเครอนานมากเลย
อืมเนี่ยได้เท่านี้เลยหนูทำสุดกำลังเลยค่ะให้พี่วุฒิเนี่ยได้มาเนี่ยสองแสน
ไม่ได้บวกอะไรเลยเหรอ
ไม่ได้บอกอะไรเลย
จริงเหรอ
จริงสุดกำลังเลยเนี่ย
อ๋อเหรออ๋องั้นอ่ะหมื่นหนึ่งเป็นค่าทำงานแล้วกันนะครับ
โอ้หมื่นหนึ่งเลยเหรอคะ
ครับ
อืมขอบคุณค่ะ
ครับผมอ๋อแล้วคุณนบอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยว
อืมช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ต้องโทรหาเฮียไม่ต้องไปหาเฮียเขาหรอกค่ะพี่วุฒิเฮียเขายุ่งยุ่งอ่ะ
จริงเหรอปกติกินกาแฟด้วยกันนะเดี๋ยววันนี้แวะหาที่ร้านดีไหม
เอ้ยเฮียเขายุ่งค่ะพี่วุฒิเห็นว่าเดี๋ยวต้องขึ้นไปเชียงใหม่ต่อ
จริงเหรอ
อืม
อ๋อโอเค ได้ได้ได้
ค่ะก็ขอบคุณนะคะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ รวมกำไรละแสนหนึ่งหมื่นไม่เข้างานละเดี๋ยวปิดตู้เลยดีกว่า
เออเด็กเฮียนี่เป็นคนดีจริงนะไว้ใจได้คนนี้น่ารักมาก น่าสนับสนุน